Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน โลค่ะ คันนี้ สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋าพบกับ Poppy เพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปจะพามาดู Yaris อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวค่ะ มาพร้อมกับระยะการใช้งานเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นค่ะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในองค์ประกอบของส่วนกระจังด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Multi Reflector นะคะ และก็ตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยให้มาเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะไม่มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะคะ เพราะว่าเขาให้ไฟส่องสว่างตอนกลางวันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าตรงนี้นะ ตัดมาเป็นออกแบบเป็นรูปแบบของรังผึ้งนะคะ เป็นช่องระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เขาจะให้ detail มาที่มีเส้นโครเมียมตัดให้ตรงด้านข้างของโลโก้นะคะ จะมีโลโก้ตรง center ตรงกลางตรงนี้นะ สเกิร์ตด้านล่างเป็นสีขาวเดียวกันกับตัวรถค่ะ ส่วนคิ้วซ้ายขวานะคะ ให้มาเป็นกรอบสีดำเงานะคะ และเขาจะออกแบบด้านข้างตัวนี้มานะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนไฟที่เขาใช้วัสดุที่เป็นสีดำเดียวกันกับตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตรง center นะ ตรงนี้เขาจะให้มาเพื่อออกแบบว่าเป็นกรอบหรือคิ้วนะคะ เพื่อให้มีรูปแบบสวยๆมาในการที่จะประกอบกับตัวกระจังด้านหน้าให้หน้ารถคันนี้ดูสวยขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันเนาะ ด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ตัวนี้จะได้มาพร้อมล้อแม็กอลลอย two tone นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะได้มาเป็นแม็ก two tone นะคะ ขอบ สิบห้า นะ ตัวนี้ให้มาเป็นขอบ สิบห้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมของเขานะคะ เป็นล้อแม็กปัดเงานะคะ ตัวด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าตัวรอบนอกของตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพราะว่าเวลาวิ่งก็จะให้ความสวยออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ด้านข้างด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวกระจกมองข้างเนาะ ตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ สีเขาจะให้มาเป็นสีดำเงาค่ะ ให้มาเป็นสีดำเงามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่กระจกเลยนะคะ ตรงนี้คือหูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับตรงนี้นะ ไฟอยู่ด้านข้าง อันนี้บอกเลยว่ามองได้ชัดขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวกระจกก็จะยื่นออกมาจากตัวรถ เพราะฉะนั้นจะมองเห็นไฟเลี้ยวได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ ตรงนี้นะเขาจะติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วค่ะ ทั้งสี่ประตูเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ ติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถบอกเลยนะคะ ว่าสำหรับยาริสแล้วขับนิ่มนั่งสบายนะคะ ขับนิ่มนั่งสบายเดินทางไกลนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับรถคันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะสำหรับยาริสเนาะเป็นปี ยี่สิบสอง อ่ะไฟท้ายมาดูด้านหลังกัน ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยเขาจะมีไฟถอยมาให้ถึง สาม จุดด้วยกันนะคะ มีไฟมาให้ถึง สาม จุด แล้วก็ตัวไฟเขาจะให้เป็น แอล อี ดี นะคะ ทางด้านหลังเนาะ โลโก้ยาริสชัดเจนนะคะ โลโก้ยาริสชัดเจน เพราะว่า ที่ทุกอย่างยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ อันนี้ไมล์แท้ไมล์ศูนย์นะคะ เช็คได้เนาะ สเกิร์ตด้านล่างนี้ให้มาเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำเงาเลย แล้วก็จะมี detail เล็กๆในการออกแบบรอยหยักของเขานะคะ แล้วก็จะมีไฟทับทิมซ้ายขวา อันนี้ให้กรอบจัดวางกรอบมา อันนี้ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องถอยอีกหนึ่งจุดนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกล้องถอย มีที่ปรับน้ำฝนทางด้านหลังให้นะคะ ตัวนี้จะมีเสาอากาศอยู่ด้านบนนะคะ สปอยเลอร์เป็นสีขาว อันนี้ออกแบบมาสวยนะคะ เพราะมองจากมุมไกลๆล้อเขายังดูสวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นปี ยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นหกพัน นะคะ กับราคาที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เอาไปดูด้านในกันค่ะ ในส่วนของด้านในค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันเนาะ พวงมาลัยนี้ออกแบบมาให้ฟังก์ชันการควบคุมอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ ส่วนตัวของพวงมาลัยนี่จะหุ้มด้วยหนังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ การควบคุมฟังก์ชันนี้นะคะ จะควบคุมไปยังจอ center ตรงกลางตรงนี้นะคะ จอ center ตรงนี้นะคะ ให้มาขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ให้มาขนาด เจ็ด นิ้วก็คือรองรับบลูทูธได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนเนาะ ถัดลงมาค่ะ จะมีช่องแอร์ที่อยู่ในกรอบเดียวกันเนี่ยขนาด สอง ช่องใหญ่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ และจอโชว์ตรงนี้นะคะ เป็นจอโชว์แบบดิจิตอลนะคะ จอโชว์ไม่ว่าจะเป็นโชว์แอร์ โชว์พัดลม หรือโชว์การปรับระดับต่างๆ เขาจะโชว์เป็นดิจิตอลให้ตรงนี้นะคะ ส่วนกรอบ center ด้านข้างที่เขาจัดวางไม่ว่าจะเป็นตัวจอตัวแอร์ หรือว่าตัวโชว์ดิจิตอลนี้นะคะ เขาจะให้มาเป็นวัสดุที่เป็นสี ดำเทาๆ อ่ะสีเทาดีกว่า สีเทาเมทัลลิกนะคะ สีเทาเมทัลลิกมาให้เนาะ แล้วก็จะเป็นวัสดุสีเทาเมทัลลิกเดียวกันตัดกับกรอบแอร์ที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งขวาข้างคนขับ ตัวนี้จะเป็นกรอบแอร์ เหมือนกันนะคะ นี่จะให้มาแบบนี้เลยนะคะสำหรับภายในของเขา แล้วก็ถัดลงมานะคะ ถัดลงมาตรงนี้จะเป็นเกียร์ค่ะ ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้ฐานเกียร์ให้มาเป็นสีดำเปียโนค่ะ กรอบเกียร์ด้านในให้มาเป็นสีโครเมียมนะคะ และจัดวางกรอบวางล็อกได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะหุ้มด้วยหนัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้เบรกมือนะคะ เบรกมือนี้จะให้เป็น manual นะคะ มาพร้อมกับจุกชาร์จไฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีมาให้ และมีที่พักแขนพร้อมช่องเก็บของให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ อืม อันนี้เก็บของได้พักแขนได้ อันนี้ถือว่าชอบนะคะ ส่วนตัวบ๊อบเองบ๊อบชอบนะ เวลาขับรถไม่เมื่อยเนาะ แล้วมาพร้อมกับเบาะหนังคู่หน้าทรงสปอร์ตค่ะ เบาะหนังให้มาเป็นเบาะหนังขนาดใหญ่สีดำนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินตลอดแนวเลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วเบาะหนังของเขาบอกเลยว่าทุกอย่างองค์ประกอบในรถยังใหม่เอี่ยมนะคะ เพราะการใช้งานเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะ ทักแชทมาถามก่อนว่าอยากได้รถคันนี้สนใจดูตัวรถตัวจริงก็มาที่เสรีไทย หกสิบแปด ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน นะคะ ผ่อน แปดพัน นิดๆเท่านั้นนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยคุ้มมากนะคะ กับแฮชแบ็กห้าประตู ยาริสได้ปี ยี่สิบสอง การใช้งาน หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันด้านหลัง มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้มาเบาะหนังขนาดใหญ่เช่นกัน เบาะหนังสีดำขนาดใหญ่เดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินตลอดแนวเหมือนกันนะคะ ส่วนที่พักศีรษะตรงนี้เขาให้มาทั้งซ้ายขวาและตรงกลางเลยนะคะ ก็เดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินเช่นเดียวกันเลย ภายในห้องโดยสารนะคะ แม้ว่าส่วนใหญ่จะให้บอดี้มาเป็นสีดำนะคะ แต่หลังคาเขาจะโปร่ง เพราะว่าเขาจะมีความโค้งนูนและสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเรียบนะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเรียบ เพราะฉะนั้นเวลาแสงสาดเข้าภายในห้องโดยสารทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างขึ้นนะคะ ยังไงห้องโดยสารก็คือไม่แคบอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่แคบแน่นอนเนาะ ยังไงก็คือแวะเข้ามาดูตัวรถได้นะคะ หรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ และนี่คือการมองจากด้านหลังไปยังด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าชัดเจนแน่นอนนะ ไม่มีบดบังนะ นั่งได้ นั่งได้สบายเลยนะ ขนของได้นะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ เรามีมาให้ถึงห้าประตูเนาะ ด้านหลังนี่เก็บของได้สบายเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน และนี่คือประตูด้านหลังคือประตูที่ห้าของเขานะคะ ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ ให้มาขนาดใหญ่และกว้างนะคะ ตรงนี้คือปลดได้นะคะ ปลดได้ปรับได้นะ เวลาเราจะปรับหรือพับขึ้นอันนี้ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของการใช้สอยใช้งานของเราได้เยอะทีเดียวนะคะ อันนี้ถือว่าการใช้สอยเขาให้มาเนี่ยค่อนข้างใช้ได้คุ้มค่าพอสมควรนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างตรงนี้แม้จะเป็นดวงที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าสำคัญในการที่ส่องเข้ามาในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี้นะคะ เพราะมันจะช่วยในการมองเห็นของเราไม่มากก็น้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับใครนะคะที่หารถที่ใช้งานได้คุ้มค่า เดินทางไกลได้ ออกทริปได้ใช้ทำงานได้ขนของได้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นักศึกษา หรือพนักงานออฟฟิศที่เอกสารเยอะๆข้าราชการนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าการขับขี่เขาค่อนข้างนิ่มนะคะ การขับขี่ค่อนข้างนิ่มนวลเลย และการเก็บของใช้สอยได้เยอะนะคะ แล้วก็เป็นทรงที่ใช้งานได้อะ แบบเป็นรถเก๋งทรงสวยนะคะ เป็นทรงเรียวยาว ทรงสปอร์ตก็สปอร์ตได้ นั่งเรียบๆสวยๆก็สวยได้นะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะเป็น Yaris Hatchback นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคา สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับการใช้งาน หนึ่งหมื่นหกพัน โลจริงๆนะคะ เช็คศูนย์ได้เลย ด้านหน้ามองจากด้านหน้าไปความสวยเขาก็จะประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าความสวยกระจังหน้าที่ให้มาใหม่กับไฟที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่และเรียวยาวนะคะ วัสดุที่ลงตัวกันก็คือตัวบอดี้รถเป็นสีขาวกระจังด้านหน้าเป็นสีดำ มาพร้อมกับล้อแม็กปัดเงา two-tone ขอบ สิบห้า อันนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยนะคะ เป็นปีใหม่ด้วยปี ยี่สิบสอง นะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อทักแชท add ไลน์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะสำหรับยาริสที่นี่ ป๊อปจะคัดยาริสให้คันสวยๆ ไมล์น้อยๆ ปีใหม่ๆ ราคาคุ้มๆนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาดูตัวรถเจอกันได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ หรือท่านใดอยู่ไกลนะคะ ทักแชทเข้ามาป๊อปส่งตัวรถพร้อมรายละเอียดให้ดูได้เลยนะคะ ถูกใจว่ากันนะคะ ติดปัญหาเรื่องใดโทรมาปรึกษากันก่อนได้ที่นี่เน้นจองจัดจบนะคะ บอกได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง มาในส่วนของห้องเครื่องทางด้านหน้านะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะคะ ห้องเครื่องเขายังใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าจากการใช้งานเนาะแล้วก็ตัวปีของเขาปี ยี่สิบสอง ใช้งาน หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นรถมือเดียวนะ ลูกค้าเอาไปใช้นั่นคือมือที่สองนั่นก็คือลูกค้าเองนะคะ ในการที่ห้องเครื่องของเรายังใหม่แบบนี้นะคะ เพราะว่าการใช้งานหนึ่งน้อยนะคะ แล้วก็เครื่องเราคือเครื่องแท้เครื่องเดิมนะคะ เราไม่มียกมีปรับมีเปลี่ยนนะคะเม็ดอาร์ตหัวน็อตนะคะ หัวน็อตทุกหัวไม่มีการไขการขันนะคะ ฝากระโปรงด้านบนไม่มีการเปลี่ยนหรือรอยชนบุบนะคะ ไม่มีนะคะ รถเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมานะคะ เราไม่เอารถแบบนี้มาขายให้ลูกค้านะคะ เรากล้าการันตีของเรา เพราะว่าเราได้รับรางวัลหลายรางวัลระดับประเทศนะคะ และเราก็คือเป็นเต็นท์รถมือสองที่ค่อนข้างใส่ใจกับลูกค้าและคัดเกรดมาได้ดีพอสมควร ถ้าท่านซื้อรถจากเราไปนะคะ เจอว่าพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำนะคะ ไปตรวจสอบเจอในภายหลังนะ เรากล้ายินดีคืนเงินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะ เอาละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะสำหรับตัวยาริสคันนี้นะคะ ติดต่อทักแชท add ไลน์ทางด้านล่างได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่โทรช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างนี้ได้นะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำนะคะทำไมส่วนมากถึงเห็นยาริสกับป๊อปใช่ไหมคะ เพราะมันตอบโจทย์การใช้งาน แล้วโดยเฉพาะเราที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าจะเป็นผู้ชาย อันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานได้ง่าย ประหยัด ช่วงล่างนิ่มนะคะ ภายในห้องโดยสารถือว่าโอเคนะคะ โปร่งโล่งสบายนะคะ ออปชันฟังก์ชันอันนี้ให้มาครบนะคะ การใช้งานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีกล้องให้ด้านหลังนะคะ จอทัชสกรีนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่สวยๆนะคะ การใช้งานถือว่าใช้งานได้โอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช้รถแบบบุดุดันแบบต้องเหยียบต้องปีนต้องอะไรอย่างเงี้ย รถคันนี้ใช้งานได้ดีนะคะ เดินทางต่างจังหวัดได้ เดินทางไกลได้ ขนของได้นะคะ แถมเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยด้วยนะตอนนี้นี่คือสิ่งที่อยากแนะนำ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นคุ้มค่ากับการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ กับตัว TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Hatchback ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากมาดูตัวรถ อยากลองทดลองขับ หรืออยู่ไกลอยากเห็นตัวรถ อยากให้ส่งข้อมูลรถให้ดูนะคะ ติดต่อทักแชททางด้านล่างนี้ได้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะคะ กับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
Okay, let's go. Oh.